ไม่กินหรอกมันเป็นไส้กรอกต้มไม่กินหรอก <laughs> ฉันจะกินไส้กรอกปิ้งกินทีสองมือเลยดู ดูสองมือสองไม้เลยทบแฮนเลยโอ้โหสุดยอด จะอ้วนไปถึงไหนละ อะไรไหม <laughs> ปิดหน้าปิดหน้าอาจารย์ไก่ไม่รู้ ไม่ต้องปิดเดี๋ยวฉันปิดให้เดี๋ยวฉันเอาการ์ตูนปิด
Håll i.
ไหน กินอะไร โอ้ยดู มือเปื้อนเลย ไส้กรอก ไม่กินหรอกมันต้ม สุดท้ายก็ไปกิน เดี๋ยวกินนะตุ้ยหนุ่ยตุ้ยหนุ่ย ตุ้ยหนุ่ยตุ้ยหนุ่ย ตุ้ยหนุ่ย ตาจะปิดอยู่ มันจะตาจะปิดนะ ดูกินนะ เด็กน้อยเด็กน้อย เด็กน้อยของฉัน เฮ้ยเปื้อนมือไป เด็กน้อยของฉัน กินให้หมดก่อนค่อยขับรถแอตเตอร์เฟิร์ส ที่กินเนี่ยใส่ belt ใส่ belt อร่อยปะ ฮะอร่อยไหม ถามว่าอร่อยไหมจะแลบลิ้นออกมาแลบต้องแลบลิ้นออกมาก่อน กินดีๆเนี่ยอร่อยเปล่า ถามไม่ตอบ อร่อยไหม ไม่ตอบ อายอ่ะ อายไว้อายเป็น What a big What a breed เหรอ The breed the breed อายทำไม อายไหมจ๊ะ
Alla gick känner igen mig.
ให้ดูตัวเองไงจะได้รู้ว่าตัวเองเป็นยังไง แกล้งคนมาซื้อของเออเบียซื้อกระดาษทิชชู่มาหมดแล้ว ในห้างอุ้ยอุ้ย โทรศัพท์ก็ลื่นเป็นปลาไหลเลย มันไม่มีกรอบ ห้างเออเบียของถูก ของถูกที่สุด กลับบ้านดีกว่าไปพักผ่อน ทำงานเหนื่อยมากปวดขา อากาศก็หนาวขาก็ปวดโอ๊ย แก่แล้วไม่มีอะไรดีเลย กลับบ้านไปหาอะไรกินดีกว่า ไปกลับบ้านกลับบ้านบ๊ายบายนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายกันนี้บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนอ้วน
สวัสดีครับ
บอกให้บ๊ายบายสวัสดีครับ คนขับรถประจำ อันนี้ก็เป็นคนขับรถนะรับส่งทำงาน ถ้าไม่มีเขานี่แย่เลยเอ้าไม่ได้คาดเข็มขัดเดี๋ยวโอเคบ๊ายบายไปแล้วเดี๋ยวตำรวจจับไม่คาดเข็มขัด